จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ 1 อำเภอ 1 ร้าน เชิดชูอาหารถิ่น วันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ที่นี่มีร้านอาหารที่บรรยากาศร่มรื่น นั่งเย็นๆติดริมน้ำ กับร้านนี้เลยค่ะ สายฝนรีสอร์ทแอนด์ครัวสายฝน ที่ครัวสายฝนมีเมนูอาหารเยอะแยะเลยค่ะ โดยเฉพาะอาหารไทยที่นี่เขาขึ้นชื่อ ทั้งยำหัวปลีไข่ต้ม ที่หลายๆโต๊ะชอบสั่ง ชูชีปลากระพง เครื่องแกงหอมๆ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ที่จัดเต็มแบบยกทะเลมา และยังมีน้ำพริกหมูโคราช เคียงมากับกุนเชียงทอด ผักสด ผักต้ม รสแซ่บลงตัว และปิดท้ายด้วยเมนูแนะนำที่มาแล้วต้องสั่งก็คือ แปะซะปลาช่อน น้ำราด เข้มข้น รสชาติจัดจ้าน เนื้อปลาแน่นๆ อร่อยลงตัวจริงๆค่ะ มาที่เสิงสางก็อย่าลืมแวะมาทานอาหารอร่อยๆ บรรยากาศร่มรื่น ไม่ไกลจากตัวเมืองเสิงสาง กับที่นี่เลยนะคะ ร้านครัวสายฝน ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับสายฝนรีสอร์ทค่ะ